ผมวุฒินันท์ป้อมจายับเดอะซัน555 วันสวัสดีครับ อาทิตย์ก่อนดูทีวี ไปเจอข่าวนี่ตกใจ มันมีโรงงานโรงงานหนึ่งเนี่ยเขาพาดหัวข่าวว่า โรงงานแอบฉีดสารลึกลับ ในไก่ ฉีดอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ฉีดปุ๊บไก่ก็พองขึ้น เขาก็เลยไปสืบดูว่าเอ๊ะสารไอเนี่ยที่เขาฉีดใส่ไก่เนี่ยมันคืออะไร
นั้นชาวเน็ตรายหนึ่งเขาอ้างนะครับ
ข่าวเนี่ยดังแพร่สะพัดออกไป
ที่บ้านดิฉันทำ
สืบทราบได้ว่าโรงงานนี้ตั้งอยู่ในประเทศไทยพนักงานที่ฉีดเนี่ยคนเวียดนาม
นั้นก็ต้องเอาน้ำ
แล้วมันฉีดอะไรเข้าไปอ่ะ
เพื่อจะนำไปจุ่มในน้ำร้อน
สารลึกลับ
มันจะตึงสวยไม่เป็นอันตราย
เขาก็เลย
แค่
ให้ตำรวจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปตรวจดูว่าฉีดอะไรกันแน่
อ้างจากผู้ที่ขาย
ไก่เหี่ยวเหี่ยวเขียวเขียว
นะครับ ชาวเน็ต
ฉีดไอ้นี่เข้าไป
ทั้งนี้
พองขึ้นมาน่ากิน
พิสูจน์ยังไงโลกโซเชียล
ดูข่าวนี้เขาให้เชื่อไหมครับผมไม่กินไก่ย่างไม่กล้ากิน
คาดว่าเป็นเวียดนาม
เจ้าของโรงงานก็ขายไก่มาบอก
แต่ต้อง
พอสืบข่าวได้ให้สาวโรงงาน
ที่
คนเวียดนามมาทำงานในไทย
แต่ว่า
ไม่ได้คิดอะไร
เราก็สงสัย
แค่อยากถ่ายรูปแล้ว
ฉีดเข้าไป
ส่งไปให้
ไก่
เพื่อนๆที่เวียดนามดูว่ากูมาทำงานในไทยนะ
ตกลง
นี่แหละงานที่ทำแต่บังเอิญพอถ่ายเสร็จแทนที่มันจะส่งไปในข้อมูลช่องส่วนตัวมันส่งทาง YouTube คนก็เลยเห็นไปทั่วโลก กล้ากินไก่ไหม เราไม่รู้อะไรหรอกที่มันปนเปื้อนมาในอาหารของเราในตลาด อันนี้แค่ไก่นะ อย่างอื่นคิดว่ามีไหมครับ อาจจะมีก็ได้นะครับก็วันนี้เรามาที่นี่อยากสุขภาพดีอยากมีรายได้สินค้าดีๆโอกาสดีๆธุรกิจดีๆใช่ไหมครับสิ่งดีๆมักมาจากคนดีวันนี้ต้องขอปรบมือให้กับคนดีๆคนนั้นครับท่านประธานชัยมงคลศรีอุดม ผู้ก่อตั้งบ้านสมุนไพรชัยมงคลขึ้นมาครับ14 ปีแล้วที่ดำเนินธุรกิจมาเริ่มจากคลอโรฟิลแองเจิลและตอนนี้ทุกวันนี้มีสินค้าอยู่6รายการมีสินค้าอยู่6ตัว อ้าวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวก่อนเข้าสู่สินค้านะครับเรามาดูก่อนว่าคนเราเนี่ยทำไมถึงป่วยอยากรู้ไหมคนทำไมถึงป่วย เคยป่วยไหมครับ เวลาป่วยแล้วไปไหน ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลพอไปถึงโรงพยาบาลหมอทำอะไรให้ก่อนครับเจาะเลือดไปตรวจตรวจหาอะไรตรวจหาโรคแสดงว่าก่อนที่เราจะป่วยเนี่ยอะไรป่วยก่อนเลือดมันป่วยก่อนครับเป็นโรคอะไรเจาะเลือดไปตรวจเจอหมดเลยแสดงว่าถ้าเราเลือดดีเราป่วยไหมเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาเลือดเราให้ดีคนเราจะป่วยก็เพราะเลือดนี่แหละครับเลือดของเรานะเลือดคนปกติก็จะเป็นวงเป็นเม็ดกลมๆไหลเวียนได้สะดวกเลยครับแต่ถ้าเกิดเราเลือดคนป่วยก็จะมีเลือดหนืดเลือดเหนียว ขยายดูเม็ดเลือดก็จะพบว่าเม็ดเลือดมีข้อบกพร่องหลายๆอย่าง เกิดจากอะไร เลือดที่เสื่อมสภาพทำงานไม่ได้พอเลือดทำงานไม่ได้สุขภาพเราก็แย่ เลือดทำหน้าที่อะไรครับเลือดไหลเวียนส่งอาหารส่งออกซิเจนเข้าไปสู่เซลล์ต่างๆทั่วร่างกายเลยแต่เมื่อเลือดเสื่อมเลือดก็ส่งไม่ได้ สาเหตุที่เลือดเสื่อมเกิดจากอะไรครับ การกินอาหารที่ปนเปื้อนสารพิษสารเคมีการหายใจเอาสารพิษสารเคมีเข้าไปแล้วเราหลีกเลี่ยงได้ไหม จะไม่กินอาหารที่ปลอดสารได้ไหม ก็ไม่ได้จะไม่หายใจเอาสารพิษเข้าไปได้ไหม ถ้าไม่หายใจก็ ตายสุดท้ายสารพิษสารเคมีเข้าสู่ร่างกายก็เข้าไปทำลายเลือดทำให้เลือดเราเสื่อมสภาพเนี่ยเห็นไหมครับอาหารการกินไก่ก็ไม่รู้ฉีดอะไรเข้าไปในข่าวนะ ผักก็ฉีดอีกแถมบางคน ชอบดื่มสุราดื่มเหล้าก็ทำให้เสื่อม และที่สำคัญความเครียดก็มีผลทำให้เลือดเสื่อมได้เคยเครียดไหมครับถามจริงๆเครียดเรื่องอะไร โอ้เรื่องเดียวกันทำให้สุขภาพไม่ดีเลือดปกติไหลเวียนไปได้แต่พอเลือดเราเสื่อมเลือดก็จะไป เป็นต้นเหตุในการอุดตันในเส้นเลือดฝอยพออุดตันแล้วเป็นยังไงเลือดที่ส่งอาหารส่งออกซิเจนก็ส่งไปไม่ได้เซลล์รอกินอาหารอยู่รอออกซิเจนอยู่เซลล์ไม่ได้รับอาหารเซลล์ก็เริ่มเสื่อมพอเซลล์เริ่มเสื่อมเราก็ป่วย เลือดอุดตันตรงไหนเซลล์ก็เสื่อมตรงนั้นเสื่อมที่ไหนเราก็ป่วยที่นั่น ต้นเหตุมาจากเลือดเสื่อม เลือดเสื่อมสภาพทำงานไม่ได้สุดท้ายเซลล์ต่างๆก็เริ่มเสื่อมสภาพ